ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต แปด กำแพงเพชรนำอุปกรณ์เครื่องจักรกำลังเจ้าหน้าที่ติดตั้งสะพานเบลีย์ข้ามคลองวังอ้อชั่วคราวหลังสะพานเก่าชำรุดพังลงเสียหาย หลังจากสะพานข้ามคลองวังอ้อที่พี่น้องประชาชนสองหมู่บ้านบ้านวังเพชรและบ้านใหม่ศรีอุบลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรได้ทรุดตัวพังลงทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ จนต้องอ้อมไปใช้อีกเส้นทางซึ่งมีระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร นายกเทศมนตรีตำบลนิคมทุ่งโพทะเล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลผู้นำหมู่บ้านได้มีการนำรถเครนขนาดใหญ่ยกสะพานที่พังดังกล่าวออกไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อเตรียมนำสะพานเบลีย์ ซึ่งเป็นสะพานชั่วคราวของศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เขต แปด กำแพงเพชร นำมาติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชน ให้สามารถสัญจรไปมาได้จนกว่าจะจัดสรรงบประมาณในการทำสะพานใหม่ ในวันนี้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต แปด กำแพงเพชรได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ และเครื่องจักรเพื่อประกอบติดตั้งสะพานเบลีย์ ทั้งนี้การสร้างสะพานคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสองวัน จากนั้นจะสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนสะพานทั่วไป ประชาชนและเกษตรกรจะได้ไม่ต้องอ้อมไปใช้เส้นทางอื่นที่มีระยะไกลและใช้เวลานาน